ขออีกรอบได้ไหมครับ
กดอ่านหรือยัง อ่ะโอเคเริ่มค่ะกองทัพคะวันนี้มาร่วมงานครบรอบ
ครับผม
13 ปี Beautrium รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานครบรอบ 13 ปีของ Beautrium เนาะดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากคือพีคคือไม่ค่อยมีโอกาสได้มาที่สยามมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสได้มาแล้วก็ ได้มาร่วมงานกับทาง Beautrium อะแล้วก็มาท่ามกลางบรรยากาศของสยามเนี่ยก็เหมือนดีใจครับชื่นใจเหมือนได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้มาแสดงความยินดีกับทั้งทางแบรนด์ด้วยเหมือนกันครับผม
อ่ะวันนี้เรามาเป็นตัวแทนของแบรนด์
Skintific ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะแบรนด์นี้
ใช่ครับ แบรนด์นี้ก็จะเป็นที่เน้นหลักๆเลยเนาะคือวันนี้พี่มาในตัวของ cushion เนาะก็จะมี cushion Cover All ก็คือจะเป็น cushion ตัวสีทองเนาะก็คืออันเนี้ยก็จะเป็น cushion ที่เน้นสามารถใช้ได้ทุกวันสำหรับeveryday use อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ปกปิดได้ดีเยี่ยม
ปกปิดได้ดีเยี่ยมมากๆครับแล้วก็เป็นsemi matte เนาะก็ไม่ได้มันเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูmatte จนเกินไปครับผม
อืม
แล้วก็ทางแบรนด์ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาก็คือเป็นตัวสีฟ้าเนาะก็จะเป็นตัวที่คุมความมันได้ดีมากๆครับ ครับ
ไหนลองเชิญชวนสิคะหมายถึงว่าลองขายของดู
เอาจริงๆก็ ไม่ต้องเชิญชวนอะไรมากเพราะว่าของเขาดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ คือไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนาะเพราะว่าพี่เชื่อว่า beauty ของผู้ชายอ่ะมันไม่จำกัดเพศหรอกไม่จำกัดวัยด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนได้ใช้สำหรับ Skintific เองก็ ใช้ cushion ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกๆวันไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนช่วงนี้ อาจจะฝนตกเข้าสู่หน้าหนาวก็สามารถใช้ได้หรือว่าหน้าร้อนก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนมาใช้กันเยอะๆครับ
โอเค
ครับผม
พูดถึงผลงานของตัวเองบ้างค่ะ
ได้เลยครับผม
อัปเดตยังไงดี
โอ้อะเอาจริงๆคือเราเจอกันบ่อยมากเนาะ
ช่วงนี้ ใช่
ก็ <laughs> ยินดีฟังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงไหนก็ได้ไม่เป็นไร
ขายได้เรื่อยๆมันมีเพิ่มเติมหลังจากที่เคย
มีเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
จริงๆมีครับมีก็จะมีเรื่องคือเคยสัมภาษณ์เรื่องงานหลายๆงานไปแล้วเนาะก็เริ่มตั้งแต่งานละครเลยแล้วกัน
อ่ะ อืม
ก็ต่อไปนี้ก็จะมีงานละครที่รอ on อีก3เรื่องครับผมก็เมื่อไหร่ยังไงพี่บอกเสมอว่า รอให้ทางช่องประกาศแล้วกันแล้วถ้าทุกคนทราบแล้วก็ยังไงก็มาบอกพี่ด้วยแล้วกันว่า on เมื่อไหร่นะครับผม
อ๋อ
แต่ถ่ายจบไปทั้งสามเรื่องแล้ว
ถ่ายจบไป3เรื่องแล้วครับแล้วก็รอ on air อย่างเดียวเลยแล้วก็จะมีผลงานเพลงเตรียมงานกันอยู่
อืม
จะมีชื่อเพลงว่า Paradise ครับคอนเซปต์จะทุกคนก็น่าจะทราบว่า VIP จะเป็นคอนเซปต์แบบเท่ๆเนาะ แล้วอันนี้ Paradise ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่มันสดใสสดใสแล้วก็ทุกคนเต้นตามได้แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ บ่งบอกถึงพระอาทิตย์ ที่มอบความอบอุ่นให้กับโลกของเราอะไรแบบนี้
เพราะเรามันสดใสขึ้นหรือเปล่าเพราะเรามันสดใสขึ้นหรือเปล่า
อะไรนะครับ ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็กินอาหารอร่อยด้วยก็เลยสดใสมากๆครับผมช่วงนี้
พูดถึง
ครับ
แล้วเราจะมี showcase อะไร
ผลงานเพลง
อะไรนะครับ
เราจะมี showcase อะไร
สำหรับ showcase จะดูก่อนครับว่าตอนนี้จัดสรรตารางงานอยู่อาจจะมีหรือไม่มียังไงก็ขอให้เดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันเนาะ
ไม่ก็จะถามนั่นแหละว่าพอมี showcase แล้วช่วงเนี้ยเหมือนศิลปินเขาชอบมีงาน fansign ใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจัดบ้างไหม
อาครับผม โอ้โฮจริงๆติดตามกันเลยแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยมี concept หลาย concept มากสำหรับ Paradise เนาะให้ทุกคนติดตามกันว่าจะมีไม่ว่าจะเป็น fansign หรือว่า fan meet หรือ showcase หรือแบบ รูปแบบไหนก็ตามให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาประกาศอีกทีหนึ่งแต่ก็ ไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนครับผมอย่าง
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ภายในปี
เร่งเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเลยครับเหลือถ่าย MV อย่างเดียวตอนนี้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้
MV นี่มีนางเอกมีอะไรไหมหรือว่าเป็นยังไง
โอ้ ถ้าถามอย่างนี้พี่ก็ spoil อะไรมากไม่ได้แต่แน่นอนว่า มีอะไรบางอย่างมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับผมใช่ใช่ใช่ครับก็มันจะมีไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรต่างๆคือเล็กๆน้อยๆให้หายคิดถึงกันเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยครับผมแล้วก็ช่วงนี้ งานช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกาก็เยอะพอสมควรก็เราคงจะได้เจอกันบ่อยๆหลังจาก
หมายถึงสื่อกับเรา
หมายถึงพี่ๆทุกคนด้วย เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับผม
ได้
ครับ
อ่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
คนฮอตคนฮอต
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะให้อวยพร
ครับ
Beautrium หน่อย
ครับผมก็ทาง Beautrium ก็จะครบรอบ 13 ปีแล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณครับที่แล้วก็ขอขอบคุณที่ยังอยู่คู่คนไทยมายาวนานเนาะแล้วก็ยังไงก็ขอให้ Beautrium อยู่กับพวกเราคนไทยไปนานๆสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ต้องการจะช็อปหรือว่าต้องการจะเสริมความงามก็สามารถมาที่ได้ที่ Beautrium เนาะยังไงก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆเช่นเดียวกันครับ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ